อาบน้ำรู้ตัว หนีข้างหลังมาด้วยหนีนะ มันมีก้อนหนึ่งหนีข้างหลังก็อยู่ มันได้ก้อนหนึ่งนะวันนี้ หาว่าคนอื่นนี่ เล็กใจ ยังไม่ได้นะครับ นี่เทียบหนึ่ง ไปได้ไม่ต้องนะ อันนี้ไม่ให้นะได้ มันอยู่บนหลังคนอื่น เอา นี่เรียบร้อย วันได้อาบน้ำเราจะได้ไม่ไกล
ฉี่เสร็จแล้วดู เอา ใส่โซ่ไปไหนนี่ สวัสดีแม่แม่ทั้ง8ท่านนะคะแหมพอน้องเงียบเสียงนี่แม่แม่พี่ๆก็เงียบกันกริบเลยนะเมื่อกี้มีการทำพิธีไงก็ไม่อยากจะบรรยายอะไรมากเดี๋ยวพูดเบาไม่ค่อยเป็นไงต้องพูดเสียงดังไงเวลาพูดขึ้นมาเสียงจะดังอาจจะรบกวนนะคะรบกวน
จ้าท่านจ้า
ข้างๆหน่อยนะคะ
มาอยู่ด้วยกันนะสวัสดีครับทั้ง70ท่านจ้า
นั่น มาอยู่ด้วยกันค่ะขยับมาทางนี้หน่อยอยู่นี่ 80ท่านนะคะ
สวัสดีอะไรมา แบ่ง ให้น้องเม้น
<laughs>
แบ่งให้น้องมีตังค์ด้วย เข้ามา
มาพี่ๆมาทางนี้บ้างนะคะ ไม่มาคุยก็มากดไลค์ให้หน่อย
ไปแล้ว6ท่านไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว6ท่านอยู่ใส่ไปใส่ <laughs> บอกมาแล้วมาแล้ว6ท่านนะ มาพูดคุยทักทายกันต่อจ้า ยามอะไรเนี่ย บ่าย บ่ายบ่ายนะคะบ่ายโมงกว่าๆนะคะบ่ายโมงครึ่งกว่าๆ <laughs> โอ้ยช่องเขา70ท่านนะคะ ผู้ชม70ท่านช่องน้อง7ท่านนะคะ <chuckles> มันช่างแบบว่า balance กันมากเลยนะจ๊ะ70ท่านกับ7ท่านป๊าดทุกมือเลยก็ไอ้กองอ่ะ เออ บางทีเขา74แล้วก็47ไลค์อะไรแบบนี้ เออ ปลาล่ำปลาเหลือปลาเหลือปลาล่ำ บอกไปแล้ว6คนไม่รู้ไปไหนของน้องยุบยุบลงยุบลงคิดว่าจะมาหาเราไม่ใช่ไปไหนไม่รู้ อ๋อ <chuckles> โอ้แต่ว่าแดดร้อนมากเลยตอนนี้ แดดร้อนมากๆแดดดีอีหลีเหรอ สายลมโบ
กลับมา
มาแล้วจ้า เออพี่รัตดาบอกมาแล้วจ้า มามามารีบมาเลยพี่รัตดาหายไปไหนมาให้รอตั้งนาน มาพูดคุยกันจ้าเนี่ยแหละเวลาพูดมันก็จะมีแบบว่าเออเสียงมันก็จะดังหน่อยเนาะเออยิ่งคุยเข้าได้เข้าเข็มมันก็ยิ่ง เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะเออ นี่ไงเวลามีพิธีอะไรสำคัญๆเราก็จะเงียบปิ๊ดไปเลยไม่กล้าบรรยายอะไรเลยนะคะบางทีก็อาจจะ เกร็งๆหน่อยเออ เรื่องสำคัญนี่จะไม่ค่อยเท่าไรนะเออถ้าเรื่องไร้สาระเนี่ยเก่งถนัดมาก <chuckles> ถ้าเรื่องสำคัญเนี่ยอาจจะเกร็งๆเงียบๆไปหน่อยเพราะว่าเออ ไม่รู้ ไม่รู้ <chuckles> ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะอืม
เอามาเปิดเลย